กัญชากัญชากัญชา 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 กัญชากัญชากัญชา
กัญชากัญชากัญชาของไทยตอนนี้ไม่แพ้ชาติใดในโลกของดีมีให้แต่มีและมีทั่วไปอยู่ตามตลาด ถ้านายเติมมากไประวังหลุดลอยไปโอกาสของเขาดีของเขาดีเราก็เติมมันทั้งปีเด็กไม่แนะนำพี่ว่าต้องรอให้โตก่อน ถ้าน้องต้องการแล้วพี่จะเอาไปฝาก ของดีของฟรีเลยพี่ก็มีไม่เคยจะขาด เมืองไทยตอนนี้เสรีรถแลกแจกแตงแบบเทกระจาดเติมตั้งแต่เมื่อวานตอนนี้นั่งคุยกับเมาคลีบางคนก็เมาฟรีแต่เราไม่ชี้เราไม่ชี้ตอนนี้เราเซเลยเพิ่มเลือดไปตามสไตล์ผมมีเพื่อนเป็นเล่เลียมบางที่บางบานเราก็เติมมันนอนยางของดีของดีต้องการมาแล้วก็ที่เขาต้องการเสือฮูลาฮูลามามันแปลว่าของมันขึ้นตาตาแดงแดงตาแดงแดงละแบบว่าตามันแดงกำทุกที่ทุกปีแล้วเราก็เติมกันทุกวัน ถ้าน้องอยากเมาฟรีก็มาหาพี่ที่จาลันล่องลอยกันทุกคนไม่ว่าจะคนหรือเลเลียนการมาแล้วก็ที่เขาโดนไปต้องบอกว่า very good ของดีเมืองไทยตอนนี้ได้ไปอวกาศแวะยามที่ดวงจันทร์แล้วไปเติมที่ดาวอังคารเพื่อนฝูงมากมายเราไม่อยู่ทั่วจักรวาลลำบางคนก็ดูประหลาดนั้นคนหรือสัตว์ประหลาดบางที่ก็เติมมากไปจนตาเริ่มลายของไทยตอนนี้ไม่แพ้ชาติใดในโลกของดีมีให้เติมมีและมีทั่วไปอยู่ตามตลาดถ้าไหนเติมมากไประวังหลุดลอยไปอวกาศของเขาดีของเขาดีเราก็เติมมันทั้งปีเด็กไม่แนะนำพี่ว่าต้องรอให้โตก่อน ถ้าน้องต้องการแล้วพี่จะเอาไปฝาก ของดีของฟรีพี่ก็มีไม่เคยจะขาด เมืองไทยตอนนี้เสรีเลยจะทำแบบเทกระจาด Welcome to Thailand, land of the free. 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 Welcome to Thailand, land of the free.
กัญชากัญชา กัญชากัญชา